สวัสดีครับ วันนี้เจ๊ก็จะมาปลูกผักไว้กินเองนะครับ วันนี้เจ๊ก็จะปลูกผักผักชีใบเลื่อยครับ แล้วก็ หัวหอมครับ
หัวหอมหอมแดงใช่ไหมลูก
เนี่ยหอมแดงครับ วันนี้ก็จะทำแปลงผักครับ
อือฮึ จะทำแปลงผัก เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย ลูกชายไปคว้าอะไรมาลูก จะเอาอะไรมาปลูกนะเมื่อกี้ไหนบอกดิ
ผักชีใบเลื่อยครับ
นี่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 กระถาง
อ๋อ
<laughs> ลูกชายไปคว้ากระถางแต่ว่า
แต่มันไม่มีไม่มีรูครับ
อ่ากระถางไม่มีรูเดี๋ยวผักตายแม่ก็เลยบอกว่าถ้ายังไม่มีกระถางยังไม่ได้ซื้อมา แม่เลยบอกให้ทำยังไงนะลูก
ให้ทำแปลง
ให้ทำแปลงผักแทน อืม
นี่ก็ต้องพรวนดินก่อน
อันนี้เรียกว่าพรวนดินไปก่อนให้มันเป็นแปลงผัก
ครับนี่ก็ขุดดินขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาพรวนดินอีกครับ เพื่อให้มันละดินมันละเอียดครับ
อืมเหมือนตี
เพราะจะได้ปลูกผักง่ายครับ
อืมตีให้มันละเอียดใช่ไหมลูก
ใช่ ครับตอนนี้ก็ทำแปลงผักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเจ๊ก็จะไปเอาหอมยามมาจากพวงหนึ่งครับ ไปเนี่ย ตอนนี้ก็ได้หัวหอม แล้วก็ผักชีเลือด
ไหนหัวหอมเป็นพวงอ่ะลูก
ก็ ไม่มีอ่ะ
เอาไม่มีแล้วก็เลยได้อะไรมาแทนลูก
ใช่ย่า ย่าให้ไปถอนมา
ย่าให้ไปถอนถอนอะไรมา
ถอนหัวหอมมาแต้ม
อ๋อย่าให้ไปเอาแนวที่ย่าแบบมันเป็นมันเป็นเศษเคยปลูกไว้ใช่ไหมลูก
ปลูก ใช่ ใช่
อ๋อก็ปลูกทดแทนกันได้แล้วย่าให้อะไรมาอีก
แล้วก็ กวางตุ้งครับ
กวางตุ้ง
แล้วก็ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ผักชีลาวครับ
ผักชีลาว
แล้วก็ ผักชีเลือด
อืมแต่ว่าถั่วฝักยาวมันต้องทำค้างนะลูก
ใช่
ถั่วฝักยาวต้องอีกแปลงหนึ่ง ถ้ากับว่านายมีอ่า อันนี้ด้วย อันนี้อะไรลูก
ผักชีใบเลื่อยครับ
ผักชีใบเลื่อยที่เหลือ
จากทำกับข้าว
จาก ทำกับข้าวที่เราซื้อซื้อมาจากตลาดใช่ไหมลูก
ใช่
อืม
น่าจะงอก
ลองดูนะ งอกไม่งอกค่อยว่ากัน
นี่ปลูกกวางตุ้งอยู่ จะปลูกกวางตุ้งต่อเลยนะครับ มีอยู่นิดนึง
นิดนึงก็กินได้นะลูกเนาะ
ใช่
ทำกับข้าวกินเองอยู่คนเดียวง่ายๆสบายๆ อุ้ย โอ้ลูกค่อยๆหกหมดแล้วนะ
แล้วก็กบครับ
อืม อย่ากบเยอะมากเดี๋ยวไม่เกิด
ผักชีเอ้ยผักชีลาวครับ
อือฮึผักชีฝอย
ใช่ข้าวแค้นผักชีลาว
ผักชีลาว
อืม ตั้งมันเลย
มันสามารถ แยกเป็นสองแถวได้ไหมลูกระวังมันจะแน่นกันไปนะลูกนะ เหลือเยอะไหม
เยอะอยู่ไม่เยอะ
อืม ไหนดูเม็ดมันหน่อยสิ อ๋อเม็ดมันเป็นแบบนี้ไหนเทใส่มือแล้วลูก
นี่
นี่
เม็ดผักชีลาวผักชีฝอยอะ
ผักชีลาว
นี่ก็ผักชีเลือด เมื่อกี้ผักชีฝอยไปแล้วครับ
อือฮึ
อันนี้ผักชีเลือด
ผักชีอันนี้เราใช้บ่อยมาก
ใช่
อาหารแทบจะทุกเมนูเลยเนาะ
แล้วก็กบแล้วตอนนี้ ต่อไปก็ต้นหอมครับ อันนี้ไปขอจากย่ามา ย่าบอกให้แบ่งปลูกอะครับ
อืม
น่าจะต้องตัด
ต้องตัดยอดก่อนมั้งเนี่ยลูก เด็ดเอาเลยนะ
ครับ ตอนนี้ก็ปลูกผักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเจ๊ก็จะวิ่งไปขอขี้งัวบ้านอาหมวยนะครับ เอามาสักถุงหนึ่งสองถุงครับ เพื่อจะให้ผักมันงามครับ ไปนะครับ นี่ก็ได้แล้วขี้งัว
ขี้งัวได้มาแล้ว
เราก็จะมาใส่กันเลย ขอตั้ง
โรยโรยหน่อย นายแต่ปัญหาก็คือเมื่อกี้เนี่ย แม่ก็ยืนอยู่ตรงนี้นะ เป่าตังมันมานอนทับลูกแล้วแม่ก็เลยเขี่ยคืน ปัญหาคือมันเหมือนว่าเป่าตังมันจะรู้สึกว่ามันเย็นใช่ไหมลูก มันก็จะมานอนแล้วเราจะทำยังไงลูก อาจจะต้องหาไม้มากั้นๆหน่อย เสียบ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  ของขวางมันไว้ <laughs> ไก่ด้วยอะไรด้วย
ดินมันเย็นเหรอ
เออ มันเย็น เออ
ใส่หลายมันเค็ม
ใช่ใช่โรยนิดหน่อยก็พอแล้วลูก เดี๋ยวมันจะไม่งอก อืม
ครับ เดี๋ยวเจ๊ก็จะไปทำแปลงผัก ปลูกถั่วฝักยาวอีกนะครับ แล้วก็จะมาแก้ไขปัญหาเรื่อง ไก่เรื่องหมามานอนทับนะครับ
อือฮึ
<laughs> อันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาคอยดูว่าผักที่เจ๊ปลูกจะงอกไหมครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย